สวัสดีครับโค้ชบีครับ วันนี้ผมมีอะไรอย่างหนึ่งที่แบบผมได้ลองเล่นแล้วผมแบบชอบมากๆเลยเลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง ณ ปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า มันเกิดขึ้นอะไรกับ ไลฟ์สไตล์ของคนที่ชอบออกกำลังกาย วันนี้ผมมีเครื่องมาแนะนำนะครับ Gym Monster เป็นเวอร์ชั่นที่ สอง แล้วนะครับ จากบริษัท Speediance นะครับ ความสูงเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ส่วนความกว้างเนี่ยก็กว้างกว่าช่วงไหล่เล็กน้อยนะฮะ ความยาวของตัวเครื่องเนี่ยเวลาเราเริ่มออกกำลังกาย เรายืนอยู่ประมาณไหน เราก้าวเท้าไปหนึ่งก้าวซึ่งผมขอกะว่าสักประมาณ หนึ่ง เมตร เพียงแค่คุณมีพื้นที่ หนึ่ง เมตรคูณหนึ่ง เมตร คุณก็ออกกำลังกายได้อย่างหลากหลายแล้ว อันนี้หลากหลายแค่ไหน มันมากกว่าที่คุณคิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเริ่มกันยังไงเวลาเรามีเครื่องนี้อยู่ในตัวอยู่ในมืออยู่ในบ้านของเรานะครับ วิธีการปรับนะครับ กดปุ่มเดียวนะครับ แล้วค่อยๆจับตรงปลายแผ่นนะครับ ให้มันปรับระดับลงมาให้วางสนิท อย่าให้มันทับเท้านะครับ เดี๋ยวไม่ได้ออกกำลังกายกันพอดี หน้าจอสีสีสวยงามขึ้นมา เบื้องต้นเนี่ยในส่วนของคนที่ออกกำลังกายประจำอยู่แล้ว สามารถเลือกใช้โหมด Free Lift นะครับ ออกแบบดีไซน์ท่าทางการดึง การ push การ twist ใดๆต่างๆของ motion movement ได้ทุกๆอย่าง เราสามารถดึงจากด้านหน้า ผลักจากด้านหลัง ดึงจากด้านล่าง ดึงจากด้านบนได้หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันนิดนึงนะฮะ อันนี้จะมีเพลงให้เลือกเยอะมากๆนะ มีทั้งฮิปฮอปแรป ไนน์ตี้ อาร์ แอนด์ บี Rock Country Electronic พวกนี้เพลงจ่ายลิขสิทธิ์มาให้หมดแล้วนะฮะ ถูกต้องตามกฎหมายหมด ชอบเพลงดัง เปิดดังได้นะฮะ ชอบเพลงกลางๆ ก็เบาลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยยังมีในส่วนของต่ออินเทอร์เน็ต Wi-Fi เพื่อเอาไว้ดูในโปรแกรมที่จำเป็นจะต้องโหลดข้อมูลเพื่อเอามาดูนะฮะ Bluetooth Ring นะฮะ Bluetooth Ring เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เราออกกำลังกายไปไม่ต้องเสียเวลาเอื้อมมือไปกดที่หน้าจอ เพียงแค่ปลายนิ้ว สอง นิ้วนะครับ โอ้โห อันนี้ล้ำมากๆ ยิ่งกว่าโทนี่สตาร์กนะฮะ ย้อนกลับมาดูที่ Free Lift อีกแป๊บหนึ่งนะฮะ มี สี่ โหมดในบรรทัดที่ หนึ่ง เขาจะบอกว่าโหมด Standard ก็คือเหมือนที่เราออกกำลังกายมาตลอดชีวิต ก็คือออกแรงแค่ไหน แรงมันถูกดึงกลับแค่นั้นนะฮะ อันนี้เจอกันมาหมดแล้ว แต่โหมดที่พิเศษเนี่ยคือโหมด chain อันนี้เราอาจจะเห็นความ advance ซึ่งบางท่านเนี่ยอยากให้มัน advance เวลาออกกำลังกาย เวลาจะยกต้องเอาโซ่มาคล้อง ต้องเอายางมาดึง อันเนี้ย feeling เหมือนกันเลยนะฮะ เวลาเราออกแรงดึงหรือออกแรงผลักนะฮะมันจะหนักมาก แต่เวลาที่เราเหยียดหรือคืนตัวกลับไปอ่ะมันจะมีแรงกระชากกลับที่ ช่วยเสริมให้เราไม่ต้องออกแรงมาก อันนี้ก็ช่วยเน้นเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากๆนะฮะ ถ้าภาษาการออกกำลังกายเรียกว่าเป็นโหมดที่ concentric คือการบีบเกร็งกล้ามเนื้อแล้วมันออกแรงเยอะนะฮะ ถัดมาเป็นโหมด eccentric โหมดนี้นักกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ ป้องกันอาการบาดเจ็บสามารถทำได้ เพราะว่าเวลาเราออกแรงยกน้ำหนักอาจจะไม่ได้เยอะ แต่จังหวะที่ถูกดึงฉีกออกไปเนี่ย ส่วนนี้กล้ามเนื้อถูกยืดออก มันจะสามารถลดอาการบาดเจ็บระหว่างที่เราฝึกหนัก หรือระหว่างเราแข่งกีฬา ให้เราปลอดภัยมากขึ้นได้ โหมดนี้เจ๋งมากๆครับ บางครั้งถ้าอยากฝึก บางทีนักกีฬาต้องให้โค้ชมาช่วยออกแรงต้านออกแรงดึงนะฮะ แต่อันเนี้ย มอเตอร์อัจฉริยะที่ทำงานในระบบ เอ ไอ มาทำให้เราถึงที่แล้วนะฮะ ถัดมาเป็นโหมด Fixed Speed นักกีฬาหลายคนหรือคนที่ออกกำลังกายประจำอยากจะทราบใช่ไหมครับว่าการหา พลังสูงสุดในแต่ละท่าของเราเราออกแรงได้สูงสุดแค่ไหน แต่ตัวนี้ในขณะที่เราออกแรงในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีค่าการวัดพลังขึ้นให้เราเห็น ว่าจังหวะสูงสุดของเราจนต่ำสุดเนี่ยตัวเลขมันวิ่งไปที่กี่กิโล แล้วจบที่กี่กิโลนะครับ อันนี้มีกราฟให้เห็นระหว่างออกกำลังกายนะฮะ กราฟที่แสดงถึงพละกำลังของเรา แค่นั้นไม่พอนะฮะ เวลาเรายกขวายกซ้ายหรือยกสองข้างพร้อมกัน มีเส้นที่แสดงให้เห็นถึงพลังแขนขวาแขนซ้ายว่าออกแรงข้างไหนมากหรือน้อย เราสามารถเอาข้อมูลเหล่านี้ไปพัฒนาให้กล้ามเนื้อแขนสองข้างมันเท่ากันได้ สร้างความ balance แทนที่ความ imbalance ในร่างกายของเรานะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถพัฒนาทักษะทางด้านร่างกายเพื่อไปเล่นกีฬา เพื่อไปปรับให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราได้ดีขึ้น เมื่อกี้ เราพูดไปถึงบรรทัดแรกแล้ว เรามาดูบรรทัดที่สอง Accessory เนี่ยมันจะมีจุดดึงอยู่สองฝั่งนะครับ เราสามารถกดสวิตช์ให้เป็นโหมดของ feeling คล้ายๆยกดัมเบลได้อ่ะหรือจะเปลี่ยนให้เป็นบาร์เบล ซึ่ง ความฉลาดของมอเตอร์ เอ ไอ ก็จะทำให้เรารู้สึกเหมือนเราออกไปเล่น free weight และใช้บาร์เบลจริงๆนะฮะแล้วถัดมา มอเตอร์ตัวนี้สามารถแบ่งแยกการทำงานได้ ออกกำลังกายคนเดียวแล้วเบื่อ ชวนเพื่อนมาเล่น ทางขวาเล่นได้หนึ่งท่าน ทางซ้ายเล่นได้หนึ่งท่าน มีการ เก็บข้อมูลให้ทั้งสองฝั่ง แบ่งแยกการยกน้ำหนัก ไม่ต้องยกเท่ากันได้นะฮะ อันนี้คือความเจ๋งมากๆนะทำให้การออกกำลังกายมันดูสนุกมากขึ้นนะฮะ เล่นสลับท่ากันได้ ประหยัดเวลา ถัดมา บรรทัดสุดท้ายของหน้าที่สองคือ Display Flip อันนี้เอาไว้ทำไมเวลาเราออกกำลังกายนะครับ อยู่ในท่านอน ต้องนอนยกท่าต่างๆนะฮะ ไตรเซปหน้าอก หรือว่านอนปั้นก้นของคุณผู้หญิงนะฮะ อยากมีก้นสวยๆ หน้าจอ Display Flip เนี่ยสามารถปรับ Upside down คว่ำลงมาเพื่อให้คนที่นอนสามารถมองเห็นข้อมูลต่างๆ ที่เขายกในแต่ละท่าบริหารนั้นๆนะฮะอ่าอันนี้เขาคิดมาให้หมดแล้วนะอ่าอันเนี้ยจบหมดแล้วทั้ง สาม บรรทัดบน เมื่อกี้ผมอธิบายในส่วนของการแสดงแผนภูมิการออกแรงขวาซ้ายไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมี range of motion บอกเป็นกราฟเลยครับว่าเวลาเรายกเนี่ยแรงขึ้นแรงลงมัน smooth ไหมหรือว่ามันสเปะสปะนะฮะอันนี้ก็โอ้โห จะไปหาเล่นที่ไหนถึงจะมีใครมานั่งอธิบายเรื่อง range of motion ให้เราทราบนะฮะเราขึ้นสุดไหมขึ้นแค่นี้แล้วเลิก หรือเราขึ้นสุด ถ้าขึ้นสุดกราฟก็จะขึ้นสุดแล้วก็ลงสุด ถ้าเราขี้โกงเรายกได้แค่นี้ลงกราฟมันก็จะตึ้งหนึ่งแค่นี้ก็ถือว่ายังทำงานได้ไม่เต็มที่ เราต้องไปปรับฟอร์มไปปรับท่าของเรา น้ำหนักเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นที่เบาสุด สามจุดห้า นะฮะเราจะใช้นิ้วหมุนเอา หรือจะค่อยๆกดบวกกดลบก็ได้ ความละเอียดของตัวเลขเนี่ยเป็นระดับจุดหน่วยทศนิยม บางครั้งเราเจอปัญหาในการยกนะฮะในหนึ่งท่าเบาไปเพิ่มน้ำหนักหนึ่งแผ่น เกิดอะไรขึ้นครับหนึ่งแผ่นก็หนักไปต้องไปหาอะไรมาวางสอดมาวางเพิ่ม ให้มันอยู่กึ่งกลางระหว่างความพอดี ตัวนี้มันมีความละเอียดให้ในระดับจุดทศนิยมทีละจุดห้าเพิ่มขึ้นเพิ่มลงได้ถึงจุดห้ากิโลกรัมหรือครึ่งกิโลนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นโหมดพวกบาร์เบลนะฮะน้ำหนักหนักสุดขวา ห้าสิบ ซ้าย ห้าสิบ จะถูกรวมมาเป็น หนึ่งร้อย กิโล ถ้าใครอยากยกน้ำหนักในท่า bench press หนึ่งร้อย กิโล ตัวนี้สามารถทำได้ แต่ตัวเนี้ยเราจะถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้สำหรับคนที่ไม่ได้แบบยกหนักมาก max สุดได้แค่ร้อยโล แล้วถ้าเกิดเราออกแรงเกินร้อยโลเกิดอะไรขึ้น จริงๆมันจะมีกราฟบอกนะครับว่าพลังงานในการยกของเราเนี่ยอาจจะดันขึ้นไปได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล แต่ว่ามันจะไม่สามารถไปมากกว่านั้น หรือถ้าบางท่าเรายกขึ้นมา squat หนักๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ โล deadlift สองร้อย กิโลเนี่ยมอเตอร์ตัวนี้ยังไม่ถูกพัฒนาให้รับน้ำหนักได้ถึงความแข็งแรงระดับนั้น อาจจะต้องรอรุ่นต่อๆไป หรือว่าเป็นรุ่นที่อัปเกรดนะครับเพราะฉะนั้นพวกสายหมีสายพลังอดใจรอนิดนึงนะฮะเดี๋ยวตัวที่มันรองรับความหนักได้ระดับนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามาแน่นอนสำหรับในบรรทัดสุดท้ายนะครับของหน้า Free Lift เนี่ยก็จะมีเขาเขียนว่า Assist Mode คือโหมดที่ถ้าเราไม่มีเทรนเนอร์นะฮะแล้วเรากังวลว่าในจังหวะที่เรายกไปแล้วเนี่ยเราอยากจะยกให้มันสุดแรงแล้วจู่ๆมันยกไม่ไหวเนี่ย Assist Mode จะมีให้ สอง ระดับคือ Safe น้อยๆกับ Safe มากๆนะฮะสามารถช่วยให้ในจังหวะที่เรายกเหมือนจะไม่ไหวเนี่ยจะมีแรงพยุงมาช่วยให้เราผลักหรือให้เราดึงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพทำให้เราผ่านจำนวนครั้งนั้นๆ ได้อย่างเต็มที่นะฮะนะฮะอ่ะก็จบในส่วนของหน้าแรกไปนะฮะที่เป็น Free Lift อ่ะแต่อีกโหมดหนึ่งนะฮะทำให้เรา รู้สึกว่าออกกำลังกายเนี่ยง่ายขึ้น ถึงแม้ว่าวันไหนเนี่ยเรายุ่งมากเรา busy เราไม่มีโอกาสไปเจอเทรนเนอร์แต่เราอยากได้ความหลากหลายของการ train เราจะมีโหมดเรียกว่า all workout นะครับพอผมกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะมีบอกหมดเลยว่าคุณอยากจะเล่นโปรแกรมที่มันแบบไหนบ้างนะฮะ Popular Full Guide Strength HIIT Cardio Yoga Pilates โหมดที่เกี่ยวกับกีฬานะฮะ โหมดที่แบบมีเวลาน้อยอยากรีบเล่นรีบเสร็จ Quick Fit Shaping กระชับกล้ามเนื้อไม่ต้องบิ้วเยอะ ฉันแค่อยากกระชับขึ้น lean ขึ้น โหมด All Inclusive Recovery โหมด Activate รวมไปถึงโหมด Rehabilitation ใครที่อยากกายภาพฟื้นฟูกล้ามเนื้อ ในเนี้ยจะค่อยๆมีข้อมูลที่อัปเดตซอฟต์แวร์ แล้วก็เพิ่มเติมความรู้ให้เราทุกจากนี้เมื่อคุณได้มาลองเล่น คุณจะเห็นโปรแกรมใหม่ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในหน้าแพลตฟอร์มเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะสมมุติว่าเราเริ่มออกกำลังกายอ่ะผมอ่ะรีบร้อนมากเลยวันนี้เวลาน้อย ผมกดเข้าไปใน Quick Fit นะฮะก็จะมีเทรนเนอร์ออกมาให้เราเลือกนะฮะเราสามารถดูในส่วนของระยะเวลาได้ด้วย ถ้าเราเวลาน้อย มีเวลา ห้า นาที สิบ นาที เลือกอันนี้ เวลาเยอะหน่อย ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที หรือมากกว่านั้นก็สามารถกดแล้วเขาก็จะ search แล้วหาโปรแกรมที่อยู่ใน period เวลาที่คุณว่าง และเหมาะสมเลือกมาให้คุณเลือกออกกำลังกาย พอคุณกดเลือกเสร็จปุ๊บ กด confirm เสร็จปุ๊บอ่ามีเวลาน้อย confirm ท่าทางต่างๆ ก็จะเริ่มเด้งขึ้นมาให้เราเห็นนะฮะอ่าเดี๋ยวมาดูในโหมดเบื้องต้น สมมติให้เห็นท่าออกกำลังกายของเทรนเนอร์สักหนึ่งท่า ในหนึ่งท่าที่เรากดเลือกไปนะครับอ่าสมมติเป็นโหมด Christmas Full Body เราเลือกไปเสร็จปุ๊บ ดูซิว่าเทรนเนอร์เขาดีไซน์โปรแกรมอะไรออกมาให้เราบ้าง พอกดเสร็จปุ๊บเขาจะบอกว่า duration ในการฝึกเนี่ย ยี่สิบแปด นาที พลังงานในการยกทั้งหมดในหนึ่งท่าเนี่ย ประมาณการคร่าวๆนะเราจะยกน้ำหนักรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า กิโลไม่ได้ยกทีเดียวนะฮะ ยกหลายๆท่า หลายๆจำนวนครั้งหลายๆเซตมารวมกัน แล้วก็แคลอรี่ที่จะได้จากการฝึกโปรแกรมนี้ประมาณการคร่าวๆคือ เจ็ดสิบ แคลอรี่ ถามว่าไอ้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยข้อมูลน้ำหนักที่ควรจะยกแคลอรี่ที่จะได้เนี่ยมันจะมาจากการที่คุณ register ลงไปในเครื่องนี้แล้วใส่ personal profile ใส่ข้อมูลของคุณน้ำหนักส่วนสูงวันเดือนปีเกิดเพศนะฮะแล้วก็ objective ของคุณว่าคุณอยากจะสร้างกล้ามเนื้ออยากจะลดน้ำหนักหรือว่าอยากจะ get fit เอ ไอ นี้จะคำนวณน้ำหนักที่เหมาะสมให้กับคุณ หลังจากที่เราได้ทราบไปแล้วนะครับว่าตัว Gym Monster สองเนี่ยสามารถทำในส่วนของเรื่อง weight training ได้ เรายังสามารถฝึกกล้ามเนื้อหัวใจในโหมดของ cardio ได้ ซึ่ง Gym Monster สองเนี่ยสามารถทำได้สอง exercise ไม่ว่าจะเป็นการพายเรือนะครับ หรือว่าจะเป็นการเล่นในส่วนของท่าของสกี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถใช้ Gym Monster ทู Set up ในการพายเรือของวันนี้ได้ในแบบไหนบ้าง ใช้อุปกรณ์เสริมนะครับตัว attachment นะฮะ ที่มาพร้อมกับชุดฝึกวางไว้ให้พอดีกับมุมที่เขาออกแบบมานะฮะ วางไว้ให้อยู่ในจุดกึ่งกลางพอดี แล้วปรับระยะความสูงนะครับ จะมีหมุดจุดที่เป็นรูปของท่าบริหารท่าพายเรือนะฮะ อยู่ในระหว่างตัว แอล เจ็ด กับ แอล หก ล็อกตำแหน่งเอาไว้ทั้งสองฝั่ง เมื่อได้แล้วก็จะมีตัว attachment handle นะครับ ที่ถูกออกแบบมาสำหรับการฝึกท่าบริหารพายเรือนะครับ ก็ใส่อุปกรณ์เข้าไปในตำแหน่งของเขา แล้วผมจะบอกว่าที่จับเนี่ยนุ่มสบายมือมากนะฮะ เมื่อ set up อุปกรณ์เสร็จแล้ว ในส่วนของหน้าจอเนี่ยเรากดเข้าไปที่ปุ่ม all workout นะครับ พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บกดไปที่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับคำว่า cardio ขึ้นมานะครับ ก็จะมีท่าบริหารที่เป็นเกี่ยวกับหมวดของการ cardio แล้วเราก็เลือกเอาในส่วนที่มันเป็นท่าบริหารท่าพายเรือนะฮะ ผมจะบอกว่าเราอาจจะเคยเห็นลู่วิ่งหรือการปั่นจักรยานที่มีภาพเสมือนจริงมีหน้าจอ เพื่อให้คนที่วิ่งหรือปั่นจักรยานเนี่ยได้เพลิดเพลินไปกับการออกกำลังกาย แต่ Gym Monster ทู เรามีภาพเสมือนจริงในส่วนของการบริหารท่าพายเรือทำให้เราฝึกแล้วไม่น่าเบื่อ ไม่ว่าจะเป็นวิวในส่วนของในทะเลสาบนะครับ ในบึงใหญ่ๆนะครับ ในคลองนะครับ หรือในแม่น้ำใหญ่ๆนะครับ ตามหัวเมืองใหญ่ๆที่ทางทีมเทรนเนอร์เนี่ยไปถ่ายภาพบันทึกเอาไว้ ในขณะที่มีวิวสวยๆให้เราดูก็มีบอกสอนเทคนิคต่างๆ ในระหว่างที่เราฝึกให้ด้วยนะครับ และโหมดของการฝึกนะครับ ก็จะมี period ในการฝึกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ซึ่งผมว่าเป็นช่วงที่เหมาะกับการพัฒนากล้ามเนื้อหัวใจ อันนี้มันจะมีภาพวิวในเมืองให้ผมได้ดูว่าในขณะที่ผมพายไปไกลๆเนี่ยวิวข้างทางมันเปลี่ยนไปยังไงนะครับอ่ะยี่สิบเจ็ด นาที โดยประมาณเนี่ยจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แคลอรี่ burn นะฮะ แล้วก็จะมีข้อมูลคร่าวๆให้เราเตรียมใจไว้ก่อนว่าจะมีหนักเบาประมาณไหนนะครับ ช่วงท้ายๆจะหนักยังไง แล้วเบากลับมาตอนท้ายยังไงนะครับ ก็จะมีกราฟบอกแบบเป็นเรื่องเป็นราว และกลุ่มกล้ามเนื้อที่ใช้เนี่ยขอบอกเลยว่าได้ทุกส่วนของร่างกายนะครับ ไปพายกันดีกว่าครับ อ้าว เปิดหน้าจอเสร็จปุ๊บ เราก็เข้าอุปกรณ์เลย เอาเท้าสวมเข้ามานะครับ ล็อกให้แน่น
Doing this action,
อ่าเขาออกแบบมาได้ดีมากนะฮะ
palms facing down,
ได้มั่นคงมาก อ่า
slightly narrower than the shoulder.
ที่จับพอประมาณนะฮะ
Both feet. Make sure
แล้วก็ออกแรงดึงตามจังหวะมือนะฮะ พยายามเคลื่อนที่ตามจังหวะมือ การออกกำลังกายในท่าพายเรือเนี่ย ขอบอกเลยคนที่มีอาการปวดเข่าปวดข้อเท้าเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้นะครับ แล้วก็ดีด้วยดีกับการช่วยพัฒนาให้เข่าและข้อเท้า ได้มีความยืดหยุ่นและความแข็งแรงมากขึ้นนะฮะอ่าสำหรับการพายเรือก็จะมีแค่สองจังหวะนะครับคือมีจังหวะ ผ่อนแรงกล้ามเนื้อกับจังหวะออกแรงจังหวะผ่อนแรงเนี่ยให้หายใจเข้าจังหวะดึงให้หายใจออกนะครับจังหวะหายใจเข้ายื่นแขนออกไปยาวๆงอเข่าจังหวะออกแรงให้เหยียดขาออกไปพร้อมกับกางข้อศอกและดึงบีบสะบักเข้าหากันนะครับสังเกตว่าจังหวะที่เราเหยียดขาเราจะไม่เหยียดสุดเราจะงอเข่าเล็กน้อยนะครับส่วนการดึงเราก็จะไม่ดึงแรงจนกระแทกลำตัวนะครับอ่าให้พอประมาณนะฮะฟึบ อย่าลืมนะครับจังหวะการหายใจทำให้เราออกกำลังกายต่อเนื่องได้มีประสิทธิภาพทำให้เราออกกำลังกายได้ครบตามที่เขาต้องการคือยี่สิบเจ็ดนาทีถ้าเราคุมการหายใจได้ไม่ถูกเนี่ยผมมั่นใจเลยห้านาทีแรกคุณก็จอดแล้วครับคุณพายต่อไม่ไหวแล้วนะครับอ้าวคราวนี้ก็อย่าลืมความสนุกที่มีอยู่ ด้านหน้าจอนะครับภาพวิวสวยๆกับจังหวะการพายที่พอดี อ่าแต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มเร่ง speed ละผมอาจจะต้องเร่งความเร็วตาม เห็นวิวสองข้างทางไหมครับ อ่าเราผ่านตึกผ่านสะพาน ผ่านสวน อันนี้เป็นภาพเสมือนจริงครับจากสถานที่จริง ในสภาพอากาศที่มีฝุ่นเยอะข้างนอกบ้านนะฮะงั้นการออกกำลังกายในบ้านเนี่ย ก็เป็นอีกวิธีการที่ทำให้เราได้สุขภาพและได้ความปลอดภัย ที่จับจับสบายๆนะครับไม่ต้องกำแน่นจนเกินไปนี่ผ่านมาประมาณสี่นาทีนะครับเขาก็จะมีข้อมูลบอกมาเลยว่านี่ผมพายมาได้ประมาณสี่ร้อยเมตร ออกกำลังกายไป สิบห้าจุดสองสอง กิโลจูล แล้วก็แคลอรี่ burn เนี่ยได้สี่สิบสามกิโลแคลอรี่นะครับ มีข้อมูลบอกหน้าจอให้พร้อมเลย อ่าดูจังหวะมือนะครับให้ไปพร้อมกัน มือไปข้างหน้าแล้วมือไปข้างหลัง ข้างหน้าแล้วข้างหลัง อ่าพยายามนะฮะถ้าจังหวะเราไปพร้อมกับมือ ของ instructor ข้างในโปรแกรม พอดีกัน ก็สามารถเทียบเคียงกิจกรรมที่เราใช้กับที่เขาออกไปพายจริงนะฮะ อ่าพายเรือที่บ้านไม่ต้องเสี่ยงจมน้ำนะครับ สนุกมากเลยครับใครที่ไม่เคย ต้องรีบหามาเล่นแล้ว ปึ๊บ อ่าตอนนี้ก็เป็นจังหวะ slow down นะฮะที่เขาดีไซน์ไว้ให้ แรงต้านจะเหลือแค่ประมาณเบอร์สอง โอ้โห เหนื่อยสุดยอดไปเลยครับเล่นเสร็จเนี่ยก็ค่อยๆนะครับพยายามค่อยๆปล่อยอุปกรณ์ให้เข้ามาชิดในตำแหน่งที่มันเป็นจุดเกาะเริ่มต้นแล้วก็ค่อยเอามือแกะออกทีละฝั่ง สังเกตว่าตลอดการออกกำลังกายนะครับ ไม่มีแรงกระแทกใด ๆ ที่ข้อเท้าและที่หัวเข่าเลย หลายๆ คนจะค่อนข้างกังวลว่า มันจะเป็นอันตรายกับกล้ามเนื้อมัดไหนไหม มันถือเป็นอีกหนึ่งการออกกำลังกายที่ปลอดภัยที่สุดมากๆ แล้วก็ได้กลุ่มกล้ามเนื้อครบมากๆ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ เล่นได้หมดทุกเพศทุกวัยนะฮะ ด้วยการออกแบบอุปกรณ์เนี่ยมันสามารถปรับระดับความยาวของเท้าตั้งแต่ไซส์แบบโอ้โหไซส์ยาวถึงไซส์เล็กนะฮะ แล้วก็ระดับของความหนืดเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าที่เขาออกแบบมามันหนักเกินไป เราสามารถปรับเป็นโปรแกรม manual แล้วก็ปรับให้มันเหมาะสมกับความแข็งแรงของแต่ละท่านได้นะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมชอบมากเลยกับการที่มันมีวิวสองข้างทางทำให้ผมมีจินตนาการว่าตอนนี้เราพายไปได้ไกลแค่ไหนแล้วนะฮะ ตอนแรกที่พายเนี่ยสะพานยังอยู่ใกล้ๆพายไปพายมาผ่านสะพานที่หนึ่งผ่านสะพานที่สองผ่านสะพานที่สามวันนี้พายไปประมาณเกือบห้ากิโลนะครับ สุดยอดมากเลย อย่าลืม Gym Monster ทู นะครับ รีบไปหามาเล่นนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ที่ยังคาดหวังกับผลลัพธ์ในเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง ไม่ว่าจะเป็นความฟิตของหัวใจ ผมขอฝาก Gym Monster สอง เอาไว้นะครับ เหมาะกับครอบครัวทุกครอบครัวไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่คอนโด หรือจะเป็นที่ออฟฟิศที่ทำงานนะครับ เครื่องนี้เครื่องเดียว all in one จบทุกอย่างแล้วมาฟิตร่างกายกัน New Year New You ขอให้สุขภาพดีครับ